สวัสดีครับท่านผู้ชม เจอกันอีกแล้วนะครับคลิปนี้ สำหรับคลิปนี้ก็นำรองเท้าสวยๆมาดูให้ดูอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะเป็นรองเท้าคัทชูหัวหมนนะครับ นี่นะครับหัวหมน ซับอันนี้จะเป็นซับไข่นะครับ ส้นสองนิ้วนะครับ สวยมากๆเลยครับ เป็นคัทชูนะครับ คัทชู คัทชูนุ่มนะครับไม่ไม่ไม่แข็งครับ อันนี้จะเป็นหัวหมนส้นสองนิ้วครับ ใส่เที่ยวใส่ทำงานก็ แบบนี้ สวยมากเลยครับหรือใส่ในงานพิธีต่างๆก็ได้นะครับ เบาครับ ไม่ไม่หนักครับเบาๆครับ แต่ตรงกลางนี่ก็ตรงตรงพื้นนี่ก็ต้องมีเย็บ มีเย็บให้ด้วยครับ ยี่ห้อนี้เลยนะครับ สีดำ รองเท้าสีดำนะครับ แบรนด์นี้เลยครับ ตรงนี้ก็มี มีใส่กันกัดให้ด้วยครับ รับรองครับตรงนี้นุ่มไม่ไม่ไม่กัดนะครับตรงนี้ใส่นุ่มสบายครับ ที่นี้ทำแบบมาเน้นคุณภาพเลยนะครับ ให้ลูกค้าใส่สบายครับ ที่นี่ทำเองขายเองครับไม่ไม่ผ่านพ่อค้าคนกลาง อันนี้สีดำดำหนัง พี ยู นะครับ สวยมากๆเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นไซส์สามสิบเก้าครับ ไซส์ไซส์มาตรฐานไซส์พิมพ์นิยมครับ คือลูกค้า ลูกค้าสั่ง ไซส์นี้จำนวนเยอะครับคือ ส่วนใหญ่ลูกค้าจะสั่งแต่ไซส์นี้ครับ อันนี้ส้นสองนิ้วนะครับ ส้นจะบางอยู่นิดนึงครับ นี่ครับตรงนี้จะเป็นกันกัดให้อย่างดีนะครับ ให้นุ่มใส่สบายครับไม่กัดครับ รับรองครับสั่งจากที่นี้รับรองครับไม่กัด สำหรับท่านผู้ชมท่านใดเข้ามาชมแล้วก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางร้านด้วยนะครับ ที่นี้ถ้าถ้าท่านผู้ชมเข้ามาชม ของนุ่มดีบายวิเชียรก็ กดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับท่านผู้ชมเข้ามาชมแล้วก็ถ้าจะเบอร์โทรติดต่อคุยกันได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ เก้า ห้า สี่ สาม หก หนึ่ง ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ เก้า ห้า สี่ สาม หก หนึ่ง เบอร์นี้เลยนะครับ คุยกันได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ หรือจะเข้าไปคุยทาง เพจร้านรองเท้าคัทชูร้านวิเชียรก็ได้ครับ คุยกันได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ เข้าไปทัก ไปคุยกันได้ครับ หรือจะเข้ามาคุยทาง ช่อง YouTube ก็ได้ครับ เข้ามาดูใน YouTube แล้วก็ เบอร์โทรก็ ลงไว้ฝากไว้ให้แล้วครับ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ เก้า ห้า สี่ สาม หก หนึ่ง ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ เก้า ห้า สี่ สาม หก หนึ่ง เบอร์นี้เลยนะครับ ติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ